เบื่อไหมกับชีวิตมนุษย์เงินเดือน ฝันอยากเป็นเจ้านายตัวเองสร้างธุรกิจที่สร้างสรรค์และมี Impact ยุคนี้เป็นยุคของคน Gen Z ที่เต็มไปด้วยไอเดียพลังและความมุ่งมั่น พอดแคสต์นี้จะพาคุณไปเจาะลึกทุกขั้นตอนของการเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่ศูนย์สู่การสร้างธุรกิจที่เติบโตอย่างยั่งยืนในปี สองพันยี่สิบห้า เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาปลุกพลังความเป็น entrepreneur ในตัวคุณกันเลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Real Life in the Future จุดประกายไอเดียธุรกิจมองหาโอกาสในโลกที่เปลี่ยนแปลงวิดีโอนี้ จะสอนวิธีการเริ่มต้นธุรกิจการเตรียมตัวตั้งแต่ต้นการเป็นผู้ประกอบการสตาร์ทอัพมาเริ่มเลย ความรู้พื้นฐานที่ผู้เริ่มต้นต้องมี แนวคิดพื้นฐานทางธุรกิจ อุปสงค์อุปทานกลไกราคา ประเภทของธุรกิจ เอส เอ็ม อี สตาร์ทอัพ ธุรกิจออนไลน์ การเข้าใจบริบททางเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันและแนวโน้มปี สองพันยี่สิบห้า เทคโนโลยี เอ ไอ Metaverse ความยั่งยืน สังคมสูงวัยและอื่น ๆ มองหาตลาดและโอกาส การวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของตลาด Pain Points การสังเกตเทรนด์และความเปลี่ยนแปลงของโลกการระบุกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย Target Audience ที่ชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพฤติกรรมและความต้องการของคน Gen Z ด้วยกัน ประสบการณ์จากกรณีศึกษา ยกตัวอย่างธุรกิจสตาร์ทอัพของคน Gen Z ที่ประสบความสำเร็จในการมองหาโอกาสจากเทรนด์ใหม่ๆ ต่อมาวางแผนธุรกิจ Roadmap สู่ความสำเร็จ การวางแผนการตลาดเบื้องต้น การกำหนดเป้าหมายทางการตลาด Smart Goals การเลือกช่องทางการตลาดที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย Social Media Content Marketing Influencer Marketing S E O การสร้างแบรนด์เบื้องต้น โลโก้ Tone of Voice Storytelling การวางแผนการเงินเบื้องต้น การประมาณการรายได้และค่าใช้จ่าย การวางแผนแหล่งเงินทุน เงินทุนส่วนตัว เงินกู้ นักลงทุน การทำ Break-even Point Analysis จุดคุ้มทุน ด้านกลุยกลยุทธ์ปี สองพันยี่สิบห้า เติบโตในยุคดิจิทัล กลยุทธ์ด้านเทคโนโลยี การใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ และ Machine Learning ในการวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าและปรับปรุงการตลาด การสร้างประสบการณ์ลูกค้าที่ไร้รอยต่อด้วย Omni-Channel Marketing การใช้ Social Commerce และ Live Commerce ในการขายสินค้า กลยุทธ์ด้านความร่วมมือ การสร้าง Partnership กับธุรกิจอื่น ๆ หรือ Influencers การเข้าร่วม Incubator หรือ Accelerator Program การทำ Customer Research การสำรวจความคิดเห็นลูกค้า Surveys Polls การสัมภาษณ์ลูกค้า Interviews การสังเกตพฤติกรรมลูกค้า ค่ะและนี้คือสิ่งที่ต้องเตรียมตัวในการเป็นเจ้าของธุรกิจStatup ธุรกิจออนไลน์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับแนวทางการเริ่มต้นธุรกิจฉบับคน GEN Z ในปี สองพันยี่สิบห้า หวังว่าพอดแคสต์นี้จะเป็นประโยชน์และจุดประกายไอเดียให้กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมว่าการเริ่มต้นธุรกิจต้องอาศัยความมุ่งมั่นตั้งใจและการเรียนรู้อย่างไม่หยุดนิ่ง ถ้าคุณไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ และเนื้อหาที่เข้มข้นเกี่ยวกับการทำธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของเราได้ทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ